มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
เฮ้ย ช่วงนี้อ่ะมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างวะ
เกมฟรีไฟ
มันคือเกมอะไรวะเนี่ย
มันเป็นเกมที่สนุกมาก
<laughs>
อะไรดีวะ
เอาไปเอาไปเอาไป คือเกมอะไรวะ
แต่มันมีไอ้วัวสนุกมากเลยนะ
ว้าว ต้องลองแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่เราล้นเลยดิ
โอเคงั้นเรามาลองกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มีสปอนเซอร์
ทำดิ เอาละทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในไหนวะ
ในเกมฟรีไฟ
ว้าว มันมีโหมดอะไรน่าเล่นบ้างวะ
วิซีวิซีสนุกสุดละ
โอเคนะ 4v4 อันไหนวะ จิ้มดิ
อันนี้
เหรอ
ไอ้เปลี่ยนอันดีกว่า อันนี้จะอันดับเดียวยังตก
ลงแรงเลย ลงแรงเออ มา ตอนนี้เราอยู่กันในเกมฟรีไฟแล้วนะฮะ ก็ตรงไหนวะนี่เกม
เริ่มเกมเริ่มเกม
โอเค ระหว่างรอจับคู่เราก็จะมาเต้นกันก่อนนะครับ เพลงอะไรดีครับ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้าเกมกันแล้วนะครับ ก็แบบว่ามันจะมีเสียงลมนิดนึงนะครับ เพราะว่าประมาณว่าลมเอ้ยลมเจ้าผ่านพัดให้เธอมาเจอฉัน นี่มันเราต้องทำอะไรครับ
ก็ยิงปืนอย่างเดียวนะครับ
นี่เราต้องยิงคนอื่นใช่ไหมล่ะ
ใช่
ว้าว เราต้องพูดเสียงดังนะ เพราะว่าลมเอ้ยเจ้าผ่านพัดนะครับ ก็อาจได้ยินเสียงลมนะครับทำให้เธอมาเจอฉัน
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอ
ลมเอ้ยลมกับพัดเอ้ย
ระวังครับนะแอบมาให้แอบ
ยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องยองยิงแบบนี้ใช่ไหม
ได้
ผมไม่โดนเลยไม่โดนเลยไม่โดนเลยครับต้องวิ่งไปชาร์จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวคุณวิ่ง
เอานี่ไงปืนพกอ่ะปืนพกชาร์จได้ไหมครับ
ชาร์จได้นะเดี๋ยว
โอ้โหลมคิดว่าทะเลอะทุกคนได้ยินไหม คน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 
ยิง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 
โอ้ เฮ้ยเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบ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 
สวยเพื่อนมาชุบว่ะ
อันนั้นไม่ใช่คนเหรอ
ไม่ตายเหรอครับโอ้โหมึงยังไม่ตายนั่นนี่ ใคร MVP พูดมาสิ
ผม
ไม่ใช่ใคร MVP พูดมาสิ
คุณ
เอาต่อไปเราซื้อปืนอะไรดีอ่ะ โอ้แล้วทำไมไม่ซื้อปืนนู้นอะซื้อทำไมปืนพกอ่ะแล้วทำไมซื้อปืนพกอ่ะ <laughs> โอ้กอกก็ไม่มีชิบหายโอเคไปผมแบบว่าผมไม่ได้เก่งหรอกครับ แต่ว่าสองคนนี้มันเก่ง
ราชา
มันแบบมันสอนผมได้อะผมก็เป็นลูกศิษย์ไอ้พวกเด็กเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ไหนเราต้องทำยังไงอ่ะ โอ้ยนี่เปล่านี่เปล่า
แม่เฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไหนไหน
นั่นน่ะสีแดงอ่ะสีแดง
ไหน ฝั่งนี้เหรอ
นั่นน่ะไก่อ่ะ
มาแล้วครับจังหวะนี้วิ่งมาชาร์จโอ้โห
นั่นโอ้โอ้โห
กระสือ กระสือแหวนโอ้โหอุ้ย 90นี่
สไปเดอร์แมน อุ้ยสไปเดอร์แมน
ใครโหดสุดครับบอกมาใครโหดสุด
ผม
ไม่ใช่เฮ้ยคน
แตกแตก
เพื่อนไม่ช่วยนะครับผมแบบเต็มที่แล้วแต่เพื่อนไม่ช่วย
ใช่
เอาต่อไปซื้อปืนอะไรดีครับปลาทูเหรอ
เนี่ย ปลาทูหนึ่งใช่
โอเคไม่มีตังค์ซื้อเกาะละแล้วก็ซื้อเห็ด อุ้ยคนนั่นคนใช่ไหมน้องคนใช่ไหม
ผี เฮ้ยคนปีนต้นไม้
คนใช่ไหม คนใช่ไหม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 คนใช่
เห็นไหมอ่ะต้นไม้นะตรงนี้ นั่นนะคุณ
พี่อ่ะเฮ้ยเฮียผีหลอก เนี่ย ตายเลยอ่ะ
ไหนอะ
เจอผีอ่ะทุกคน น้องผมเจอผี What the fuck ตายเฉยเลยโหอะไร <laughs> ลูกโม่ไงลูกโม่ไงเอ้ยเอ้ยโหเพื่อนแบบคาร์บอยอ่ะเอ้ยเพื่อนแบบโอ้โหเนี่ยสักปลาดาวที่หัวด้วยทุกคน
นึกว่าปลากระป๋อง
แบบ <laughs> ปกติช่องผมก็ไม่ได้ช่องเล่นเกมนะครับแต่มันแบบจนคอนเทนต์แล้วจริงๆนะครับผมเลยมาเล่นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โหเพื่อนโคตรโหดเลยเฮ้ยยับ
โห เล่นลมมันพัดจริงๆเลยเหรอ โอ้ยแพ้ว่ะ รอบนี้รอบตัดสินแล้วนะทุกคน
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
เราจะซื้ออันนี้เราจะซื้อปืนที่เราถนัดกันทุกคนปืนนี้MP5 แล้วก็ ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะเกมอ่ะส่วนมากผมจะแบบดู TikTok YouTube นะครับแบบว่าตืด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  ประมาณนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยเมปอะไรเนี่ยโพชิงอะไรครับ
โพชินอก
โพชิงเนาะแล้วโพชิงอ๋อโพชิงกี่ได้ไหมครับพี่ไหนคนว่ะไหนคนว่ะไม่เห็นมีคนเลยไหนโอ้ยบนบ้านบนบ้าน ดูไปดูปับ โอ้โหผมยิงล้อมทุกคน
อุ้ย
ไหนนี่
ทำไมไม่ใช่
นี
AW วะ
่ นี่โอ้โห
แตกหัวแตก
อุ้ยโดนหัวเฮ้ยเพื่อนเพื่อนชุบหน่อยชุบเพื่อนชุบหน่อย
หัวแตก ไม่ต้องไม่ต้องแตกแตก
เพื่อนชุบว่ะเพื่อนชุบว่ะ
เฮ้ย หมายถึงเราอะแตก
เอา
ไปไป ไป
ครับเนี่ยเราต้องปั๊มยาก่อนนะครับปั๊มปตทไม่ได้นะครับเราต้องปั๊มยา
ยุงครับ
ยุงกัดอ่ะเล่นในป่าปามายุงกัดอ่ะ
โอ้
นี่นี่นี่เจอหน่อยไหมน้องนี่เก็บหัวนี่
ว้าว ไม่ยิงยิงยิงไปหัวแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เพื่อนมาชุบหน่อย
เพื่อนมาช่วยหน่อยไม่มาช่วยมัน
โอ้มันวางไอ้วอลอะไรของมันแบบนั้นมันน่ะ ไม่มียา
ยิงเลยยิงเลยไม่ต้องไปเอายามาแล้ว
อะ
แตก
วิ่งโอ้ยเหลือ3อ่ะ เราแพ้แน่เลยอ่ะโอ้ยโอ้ยเพื่อนโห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 
ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนคนห้าเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ยตายว่ะอย่างเทพ น่าจะโอเค
โอ้ยครับหน้าโอ้ยโอ้โห โอ้อะไรเนี่ยเวียโอ้โหเวีย
โอ้ยเอ็มเจเหรอโอ้โอ้โอ้ไอเคเฮ้ยซับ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 มันฟื้นได้
โอ้ลงเอ้ยเจ้าผัก
มันฟื้นได้ยังไงมันเดี๋ยวมันก็ปั๊มตัวเองขึ้นมา
เฮ้ยเหลือตัวเดียวอ่ะโอ้
ว้าว อยากก่อน
ฟามานี่
ในก็ฟาว ฟังวัด
แล้วก็ซื้อเห็ด
เห็ด
ซุปเห็ดสกัดฮะอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราต้องแบบว่าเนี่ยบุกไว้นี่ผมเก่งนะเว้ยเออผมเก่ง ไหนอะโหย ไหนคุณนะ โอ้
ไม่รัว
โอ้ย โอ้ยวิ่งก่อนเราต้องวิ่งก่อนเราต้องวิ่งก่อน
วิ่งวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งก่อนโอ้ไม่
วิ่งหนีวิ่งหนี
นี่ยังนานผมนี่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 เอา
บางละจันบางละจันบาง
นี่นี่นี่ดูตัวไกลตัวไกลตัวไกลไม่กลัวกลัวไม่ไกลอะไรใครครับเนี่ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ เหลือตัวเดียวครับผมแบก
ไม่ต้องเฮ้ยใช้เอฟแปดดี
เฮ้ยเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง
เอฟแปดดีกว่า
ไหนอะไหนอีกโอ้ยอยู่ไหนอะโอ้อยู่นู่นอยู่นู่น
ว้าย เฮ้ยใช้เอฟแปดดีกว่าเอฟแปด
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เอฟแปดยิง เอฟแปดยิง
ผมจะชุบเพื่อนดีไหมผมต้องชุบ
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
โอ้ย โอ้ยไหนวะเนี่ย
เฮ้ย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 เอฟแปดเอฟแปดเลยเอฟแปดเลย
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้ครับ
อุ๊บมันโอ้ยอยู่ไหนวะ
นั่น
ไหนอะ
มา
อยู่ไหนวะ
นั่นน่ะอยู่บนนั้นน่ะ
ไหนวะ
เดินตามเส้นสีแดง
โอ้ย
เฮ้ยมือลั่นมือลั่น
ปืนลั่นปืนลั่นไหนวะ ไม่เห็นไหม
นั่นไหนตรงนั้นไหนตรงนั้น
นี่นี่นี่ อยู่ไหน
อยู่บนนั้นเปล่าอยู่ฝั่งนู้นเปล่า เดินไปเลย
มึงเรียงภาษาอะไรกันแน่นี่ โอ้ยนั่นไงนี่
เฮ้ย
นี่นี่
จะเอฟแปดจะเอฟแปดดีกว่าจะเอฟแปดดีกว่า
นี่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  นี่ไอ้เรื่องไปแล้ว
ไอ้กินเป็ดลง
ไอ้เรื่องไปแล้วโอ้โห
แผล
เพื่อนยิงนะครับผมไม่ได้ยิง โอเคครับ มาการีน่าฟรีไฟแซง number one <laughs> พูดมาได้เนาะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ถือแบบว่าระเบิดเวลา ตัวป่วนป่าจริงๆเลยนะครับเนี่ยป่าไปละโอ้ยดูดิมันก็มาดิครับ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 ยิงขู่ผมยิงขู่ เอาไปไหนวะ นี่มาแล้วไหนคนนะผมแบบไม่มีปืนชาร์จนะครับอุ้ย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 อย่างโหด อย่างโหดอย่างโหดโหดไม่กลัวกลัวไม่โหดเนี่ยเก่งไม่กลัวกลัวโปเนี่ย เนี่ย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 โหยทำไมเก่งจังวะ โอ้ยน้ำลายเข้าหูพี่เนี่ย โอ้ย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  ทำไมทีมต้องชอบให้ผมแบกด้วยเนี่ยนี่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 โอ้โหย
ค่าได้มากี่คน โคตรโหด
ใครโหดสุดครับ
ผม
เฮ้ยคน ว้าว <laughs> โอ้ย เพื่อนครับ เพื่อนไปไหนหมดครับเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้ว
ตาย
ยิงโอ้โหเพื่อนเอาดิเพื่อนตอนนี้เราชนะนะเพื่อน
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยเพื่อนมี AW
เพื่อนขึ้นไปได้ไง
โอ้โหเพื่อน มันขึ้นไปได้ไงวะ มานั่งเก้งเร็วมานั่งเก้งเร็ว ท้องฟ้าที่มีดาว อะไรวะเนี่ย นี่ก็
ดาว
เวียได้ MVP นะครับเวียคือใครก็ไม่รู้นะเจ็บคอ <coughs> เฮ้ยโควิดเฮ้ยโควิดโควิด อะไรนะครับทุกคน
อะไรครับทุกคน
สำหรับคลิปนี้มีเพียง
เรื่องนี้
หากชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
แล้วก็แปรงฟันด้วยนะครับ หากชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์ แชร์ subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้
อันเจ Channel
ไม่ใช่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับก็ เจอกันเฮ้ยใครวะ
So love me like you do, love, love, love me like you do, love me like you.